ถูกโครงการบ้านหรูฟ้องกลับเรียก 50 ล้านหลังแชร์คลิปพาทัวร์ดูบ้านมีปัญหา เต้วิสรัตถ่ายทอดเพลงความทรงจำของหัวใจประกอบละครความทรงจำสีจาง ติดตามพร้อมข่าวอื่นๆได้กับพิธีกรจอยชนทิชาได้ในรีวิวบันเทิงวันนี้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับจอยชนทิชาในรีวิวบันเทิงนะคะเริ่มต้นข่าวแรกค่ะไปเป็นห่วงน้องใบเฟิร์นกันบ้างดีกว่านะคะทำงานหนักมากๆจนร่างกายทนไม่ไหวล่าสุด admit เข้าโรงพยาบาลไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เล่นเอาหลายคนเป็นห่วงกันเลยทีเดียวค่ะในเมื่อแฟนเพจนะคะใบเฟิร์นพิมพ์ชนกค่ะได้เผยภาพที่น้องเนี่ยกำลังนอนชู2นิ้วอยู่บนเตียงผู้ป่วยในโรงพยาบาลค่ะพร้อมเขียนข้อความว่าทำงานหนักก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคนขอโทษทั้งกองหนังกองละครนะคะที่ต้องเลื่อนคิวไปขอบคุณทุกคนมากๆค่ะซึ่งทีมข่าวของเรานะคะก็ได้โทรศัพท์ไปสอบถามกับผู้จัดการส่วนตัวของน้องก็ได้รับการเปิดเผยว่าน้องใบเฟิร์นเนี่ยมีไข้มาประมาณ1สัปดาห์แล้วค่ะแต่ก็ยังโหมงานหนักทั้งถ่ายหนังถ่ายละครต่อเนื่องตลอด7วันจนกระทั่งเมื่อวานนี้ค่ะขณะกำลังถ่ายทำละครเรื่องสร้อยสบันงานะคะก็เริ่มมีไข้สูงจนทางกองละครก็เป็นห่วงค่ะเลยตัดสินใจให้น้องเนี่ยพักเพื่อไปหาหมอซึ่งพอคุณหมอวินิจฉัยอาการเบื้องต้นก็กลัวว่าน้องเนี่ยจะเป็นไข้เลือดออกหรือไข้หวัดใหญ่เลยทำการเจาะเลือดเพื่อตรวจหาอย่างละเอียดค่ะซึ่งผลก็ออกมาเรียบร้อยนะคะปรากฏว่าน้องเนี่ยไม่ได้เป็นทั้งไข้เลือดออกหรือว่าไข้หวัดใหญ่เพียงแต่เป็นไข้หวัดธรรมดาค่ะซึ่งตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วนะคะแล้วก็จะขอคุณหมอกลับบ้านไปพักฟื้นที่บ้านเร็วๆนี้ยังไงริมเทิงก็ขอให้น้องใบเฟิร์นหายป่วยแล้วก็กลับมาแข็งแรงไวๆค่ะ เรามาติดตามเรื่องราวของพลอยชิดจันทร์กันบ้างดีกว่านะคะจู่ๆก็เจอหมายศาลค่ะเรียกร้องค่าเสียหาย50 ล้านบาทหลังจากที่เธอเนี่ยลงคลิปวิดีโอของเธอค่ะ เรื่องราวเกิดขึ้นนะคะหลังจากที่น้องพลอยค่ะได้โพสต์ว่าเธอเนี่ยได้ไปซื้อบ้านหรูจำนวน4หลังในโครงการแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะโดยหลังที่ราคาแพงที่สุดเนี่ยมีมูลค่าถึง20 ล้านบาทรวมมูลค่าทั้งสิ้นก็60 ล้านบาทค่ะแต่เกิดปัญหาขึ้นนะคะเรื่องของการก่อสร้างและก็คุณภาพของบ้านที่ไม่ได้มาตรฐานตั้งแต่ปีแรกค่ะซึ่งมีการรับประกันบ้าน1ปีในส่วนของความเสียหายที่เกิดขึ้นและ5ปีในส่วนของประกันโครงสร้างแต่เพียงปีแรกก็เกิดปัญหาเรื่องของความเสียหายและตลอดทั้ง7ปีต้องควักเงินซ่อมแซมบ้านและดูแลบ้านหลายแสนบาทนะคะทำให้เธอเนี่ยต้องโพสต์ในช่อง YouTube ของตนเองซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นการเล่าถึงเรื่องของการสร้างบ้านแล้วก็รีวิวในมุมบ้านต่างๆอยู่แล้วโดยครั้งนั้นค่ะเธอก็ตั้งใจจะโพสต์เรื่องของบ้านที่เสียหายเพื่อหวังจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนที่ต้องการจะซื้อบ้านแต่จู่ๆค่ะก็พบว่าวันหนึ่งเนี่ยมีหมายศาลมาให้ที่บ้านให้ระงับการเผยแพร่คลิปดังกล่าวและหลังจากนั้นนะคะก็มีหมายศาลเรียกร้องค่าเสียหายจากหมู่บ้านจัดสรรดังกล่าวมูลค่า50 ล้านบาทซึ่งตอนนี้นะคะเธอก็ได้ไปปรึกษาทนายค่ะเพื่อกำลังหาการดำเนินการนะคะไปตามขั้นตอนทางกฎหมายส่วนคู่กรณีค่ะตั้งแต่หลังจากที่เธอโพสต์คลิปออกไปก็ยังไม่ได้มีการติดต่อพูดคุยกันเพื่อหาทางออกแต่อย่างใดไปฟังเสียงของน้องพลอยกันค่ะ
เราก็ตกใจแล้วก็ช็อกเหมือนกันงงๆอยู่จริงๆเราก็ไม่ได้มีเจตนาจะแบบเหมือนจะโจมตีใครหรือว่าจะไปทำให้ใครเสียหายนะคะคือพลอยก็แชร์ประสบการณ์ในมุมที่พลอยปกติคือรีวิวอยู่แล้วเราทำรายการตรงนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ซื้อบ้านกับทางโครงการทั้งหมด4หลังค่ะหลังใหญ่เนี่ยก็ประมาณ20ล้านแล้วก็อีก3หลังก็10กว่าอะไรเงี้ยค่ะมูลค่าโดยรวมมันก็แบบก็เยอะอยู่ ตอนแรกเราก็คาดหวังแหละว่าถ้าโครงการเขาแบบเขาเห็นแล้วเขารู้สึกว่ามีความจริงใจที่อยากจะช่วยหรืออะไรเงี้ยมันก็ดีเพราะปัญหาเนี่ยเราก็เจอมาตั้งแต่แรกเนาะก็ระงับตามที่ศาลแจ้งมาเนาะแล้วเราก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำแต่เขาก็ฟ้องกลับมาว่าเรียกร้องค่าเสียหาย50ล้านบาท
ช่วงหน้านะคะ กลับมาฟังเพลงเพราะๆค่ะ ความทรงจำของหัวใจนะคะ เพลงประกอบละครความทรงจำสีจางค่ะ กับนักร้องคนนี้เต้วิศรัตน์นั่นเองติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
คอนเสิร์ตรีวิวบันเทิง Fun and Fair ร่วมแชร์ความสุข คนทัพนักแสดงและศิลปินมากมาย ไปมอบความสุขให้กับแฟนๆ กันถึง 3 ที่ โดยเริ่มความสนุกครั้งแรกที่ศูนย์การค้า CK Plaza อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง วันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ เริ่มกิจกรรมหน้างาน 16 นาฬิกา พบกับร้านค้าและร่วมสนุกที่บูธหน้างานมากมาย งานนี้มีความสุขสนุกปลอดภัยแบบ New Normal มาร่วมแชร์ความสุขกันเยอะๆนะคะ
ความร้อนทำให้คุณกังวลใจ
ทำให้หนังศีรษะแห้ง และก่อให้เกิดรังแค ดับร้อนด้วย Clear Ice Cool Menthol ระเบิดความเย็นสุดขั้ว พร้อมช่วยเติมความชุ่มชื่น ให้ผมสวยไร้รังแค
ปูไม่ปล่อยให้ความร้อนมาเป็นอุปสรรค
นึกถึงทูน่าต้อง
นอติลุส นุ่ม แน่น
ครับ ใครก็รู้ถ้าพูดถึงนอติลุสทูน่าต้องนึกถึงความนุ่มแน่น เลือกทูน่าที่ใช่เลือก
นอติลุสทูน่า
จากความร่วมมือกันมาอย่างยาวนาน ระหว่างบริษัทจางโจวเพี้ยนจือหวังฟาร์มาซูติคอลจำกัดประเทศจีน และเวชพงศ์โอสถประเทศไทย ซึ่งเป็นผู้นำเข้ายาเพี้ยนจือหวังในประเทศไทย ยาเพี้ยนจือหวังเป็นยาแผนโบราณ ยาเพี้ยนจือหวังต้องที่เวชพงศ์โอสถ
ผมหยุดยิ้มไม่ได้ เพราะนี่คืองานของผม ส่วนเคล็ดลับต้องนี่ น้ำยาบ้วนปาก Oral B 3D White ช่วยขจัดคราบและป้องกันคราบใหม่
ใช้คู่กันใหม่ ยาสีฟัน Oral B 3D White White แล้วดี Oral B 3D White
<laughs> มาถ่ายรูปกัน ว้ายผมขาดหลุดร่วง ต้องนี่ Sunsilk Natural Anti Hair Fall พร้อมสารสกัดมะกรูดและอัญชัน ช่วยลดผมขาดหลุดร่วง2เท่า ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ หมดกังวลเรื่องผมขาดหลุดร่วง
ยิ่งอยากปกป้องผิว กลับยิ่งทำร้าย ใหม่วาสลีนพลัง anti-bac ช่วยปกป้องพร้อมบำรุง ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย 99.99%ช่วยปกป้องพร้อมดูแลผิว
เมื่อความนุ่มของโอวัลติน White Malt mix กับความกรุบกรอบของโอวัลติน Flakes เกิดเป็นความอร่อยลงตัว ใหม่วอลโอวัลติน White Malt Crunchy
โหพิมถาผิวดูออร่าจัง
ว้าว ดูฉ่ำเด้ง แต่ผิวเราหมองเนอะ ต้องซิตราซีนอีเจลโลชั่นใหม่ วิตามินซี 50 เท่า ไม่เหนอะดูออร่าฉ่ำเด้ง ใหม่ซิตราซีนอี
พิเศษด้วย Pantene Gold Perfection Collagen ตื่นมาวันที่2ผมย่ายังเด้งสวยสะบัด bounce ได้ทั้งวัน Pantene Gold Perfection สนับสนุนโดย Big C
เลขที่บัญชี 91992189327
เพื่อนทวงเงินรีบโอนคืนเถอะ
โอนเลยตอนนี้
โอเค
เร็วเร็วเร็วเข้าไลน์กด wallet นี่ไลน์ BK กดเลย ง่ายเวอร์
ไลน์ BK เรื่องเงินง่ายในไลน์คุณ
ประกัน CI Super Protect จาก Ocean Life ไทยสมุทร
ยาเพี้ยนจือหวังนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยเวชพงศ์โอสถ
และตอนนี้นะคะจอยก็อยู่กับคุณเต้วิศรัตน์แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะได้ฟังเพลงประกอบละครไปเรียบร้อยแล้วแต่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงของเต้
ใช่ ใช่
เป็นยังไงมายังไง
เสียงเก่า
ถึงได้กลับมาร้องเพลงจริงๆแต่จริงๆร้องเพลงประกอบละครให้กับช่อง3อยู่แล้วด้วย
เยอะมากจริงๆผมโตมากับเพลงประกอบละครของช่อง3นะครับ
มีเพลงอะไรบ้างคะที่แบบแฟนๆอาจจะคุ้นๆกัน
หากฉันใช้สมองจดจำเรื่องราวเป็นประกอบละครเรื่องสร้อยแสงจันทร์ใช่แล้วก็ยังมีอีกหน้ากากดอกซ่อนกลิ่นหรือว่ามี อะไรนะ ตอนเย็นน่ะละครเย็นน่ะ
หลายเรื่อง
หลายเรื่องมากเลยผมจำไม่ได้เลย
นี่คือร้องหลายเรื่องจริงๆจำไม่ได้นะจนล่าสุดนี่มาร้องความทรงจำของหัวใจ
ความทรงจำสีจางแล้วก็ชื่อเพลงละครชื่อเพลงว่าความทรงหัวใจใช่
ตอนที่เขาบีฟเราว่าแบบให้ร้องเพลงนี้เนี่ยผู้จัดหรือว่าเขาบอกกับเต้ว่ายังไงบ้างให้สื่อสารอารมณ์เพลงนี้ออกมาได้เป็นแบบไหน
ก็เหมือนพี่หนึ่งณรงค์วิทย์นะครับขอบคุณพี่หนึ่งด้วยแล้วก็ค่ายเชอเรียมิวสิกนะครับก็คือ ประมาณพระเอกในเรื่องเนี่ยจะความจำเสื่อม
อืม
แล้วก็ยังติดอยู่กับความรัก
ค่ะ
ครั้งนั้นอยู่ครั้งเก่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นเพลงที่ผมค่อนข้างถนัดในการสื่อสารแบบนี้อยู่แล้วเป็นแนวเพลงของผมเลย
อืม อืม แนวเพลงอืม
ใช่แล้วก็ไม่ต้องทำอารมณ์อะไรมาก
ค่ะ
นะครับแต่ว่าด้วยแล้วก็ทีมเพลงเนี่ยเป็นทีมเพลงที่คุ้นกันอยู่แล้วตั้งแต่สมัยทำเพลงแต่ก่อนก็รู้สึกว่าก็โชคดีก็เร็วมากครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็เสร็จ
อืม คือการทำงานของเพลงนี้ก็คือรวดเร็ว
รวดเร็วมากครับอยู่ห้องอัดประมาณสัก3 ชั่วโมง2 ชั่วโมงประมาณนี้ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้ววันนี้เต้ไม่ได้มาร้องเพลงประกอบละครที่เราฟังอย่างเดียวจริงๆมีเพลงใหม่
ติดเพลงใหม่มาด้วยในรอบ9 ปี
มีเพลงใหม่มาฝากด้วยนะคะต้องถามนิดนึงก็แล้วกันเกริ่นเป็นน้ำจิ้มก่อนที่จะแบบไปพูดคุยกันในรีวิวทูไนท์นะคะถามถึงเพลงใหม่หน่อยทำไมอยู่ดีๆถึงกลับมาทำเพลงให้แฟนๆได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ ครับ ครับ คิดถึงครับคิดถึงเวทีคิดถึงแฟนเพลงทุกคนแล้วก็รู้สึกว่ามันเต็มที่ละ9
อืม
ปี
ค่ะ
มันมีประสบการณ์ความรักที่สุกงอมเต็มที่แล้วอยากจะสื่อสารกับแฟนเพลงละ
อืม อืม อืม
แล้วก็บวกกับได้พี่บอยพีชเมเกอร์แล้วก็พี่ติ๊กเพลกาวเนี่ยมาร่วมกันช่วยทำให้เพลงนี้เนี่ยมันสมบูรณ์มากขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับต้องขอบคุณพี่ทั้งสองท่านด้วยแล้วก็เป็นเพลงที่ผมรักมากๆยิ่งรักยิ่งร้องยิ่งรักยิ่งรักยิ่งชอบอะไรเงี้ย
อืม อื เดี๋ยวต้องติดตามดูว่ามันเป็นยังไงนะคะแต่ว่า MV ปล่อยมาแล้ว
มันเหงา เหงา ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้ว
เป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับ
ดีมากครับตอนนี้ทะลุ
อืม
5,000 วิวไปแล้ว
ปล่อยมากี่วัน
ปล่อยมาจริงๆผมเป็นคนไม่ทันเรื่องวิวเพราะว่ารุ่นผมมันวิวมันก็ไม่มากนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าสำหรับผมถือว่ากระแสดี
<laughs> อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าค่ะ อืม อืม
นะครับคนดูก็ชอบแล้วก็ได้น้องบินสิริธรนะครับเป็นนางสาวไทยคนล่าสุดแล้วก็
ค่ะ
Miss International ด้วยนะครับมาร่วมเล่นให้ก็ถือว่าเป็นเกียรติมากนะครับแล้วก็เล่นได้เหงาจริงๆ
อืม อืม
เป็นเพลงเหงาๆในตามสไตล์ของเต้วิศรัตน์เลย
ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้เต้คือมีแฟนคลับเยอะมาก
ครับ
เวลาไปร้องเพลงที่ไหนก็จะมีแฟนคลับตามตลอด
มีบ้างครับแต่ส่วนใหญ่เป็นแฟนเพลง
มีบ้าง แฟนเพลงเขารู้สึกไงบ้างหลังจากที่เต้ออกเพลงใหม่ออกมา
ครับผม คำที่ผมเห็นเยอะที่สุดคือขอบคุณ
อืม อืม
ขอบคุณที่กลับมาร้องเพลงขอบคุณที่
อ่า
คิดถึงเสียงนี้แต่ไม่ค่อยมีคนบอกคิดถึงหน้านะเพราะไม่เคยเห็นหน้า
อืม <laughs> โอเค
<laughs> ส่วนใหญ่จะบอกว่าคิดถึงเสียงครับ
แต่ว่าวันนี้เราจะจากกันไปด้วยเพลงเพราะๆเพลงประกอบละครที่มีชื่อว่า
ความทรงจำของหัวใจประกอบละครเรื่องความทรงจำสีจาง
เอาละค่ะเราจะลากันไปด้วยเพลงนี้นะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ